เฮ้ยนี่ไงปลานี่
นี่
ปลาสวายตายมันกบกินเลย
วิธีการให้อาหารปลาตกลงปลาสวายหรือปลาบึกเนี่ย
ลงเลยเนี่ย เอาไปกุ้ง
ได้กินอูมามิมาก อร่อยเลยมึง นี่วิธีการให้อาหารปลา มาแล้ว มาแล้ว
เต็มกล้องเลยครับ
ชัดไหม อร่อยไหม ปลานี่เดี๋ยวจะออกสู่ท้องตลาดต่อไปนี่ ขึ้นทะเล นู่นเลย ขึ้นเรือไปออกทะเลจีนไปนู่นเลยอร่อย บอกเลย ได้รสอูมามิแน่ เจอปลาชุดนี้เข้าไป มึงอย่าเผลอล่วงลงไปนะเฮ้ย ดึงขึ้นไม่ทันเลยเนี่ยยิ่งกว่าปลาปิรันย่ามึงเนี่ยดูแล้วเนี่ย อร่อย
นี่ปลาเราจะ
เดี๋ยวพากหน่อย
ส่งขายที่แพปลา แพปลานี่ครับแพปลาอะไรนะสาคร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ปลาของเราจะโตใหญ่แค่ไหน เลี้ยงมา5 ปีแล้วครับ
โอ้โหไข่มีไข่ระเบิดด้วยอ่ะ เฮ้ยมันกิ่งล่วงไปคว้าไม่ทันเลยนะ
อ้าว ขอตายดูด้วย
เอาไม่ขึ้น โอ้โห
ขอตายดิ
อร่อยอร่อยโอ้โห
หมดเลยกู
เอาไอ้นั่นก็สนุกอยู่คนเดียวเอาเข้าไป เตะเป็นฟุตบอลเลยมึง อร่อยละสิคน
เอามาก็ เอามาใส่ไม่ได้น้ำแบบนี้ครับ ดูไม่กล้าเลี้ยงยังไงอะ กล้าแดงเลย
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล